สรรหามาทำจัดให้ วันนี้มนจะมาแจกสูตรแก้คอดำขี้ไคลฝังลึก ด้วยวิธีง่ายๆแบบธรรมชาติ ให้คอของเรากลับมาขาววิ้ง นี่นะคะทุกคนทั้งหมดบนโต๊ะนี้ก็คือสูตรที่เราจะเอามาแก้ปัญหาคอดำค่ะ อันแรกเลยก็จะเป็นมะขามเปียกนะคะ อันที่สองเกลือป่น เกลือป่นเนี่ยเอาแบบชนิดละเอียดแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ละเอียดยิบแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันที่สามก็คือน้ำเต้าหู้ ถ้าใครไม่มีน้ำเต้าหู้แบบขวดแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อตามตลาดทั่วไปได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ สำหรับวิธีการทำอันดับแรกนะคะ เรามาเตรียมมะขามเปียกกันก่อนค่ะ มะขามเปียกเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งมัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทน้ำเต้าหู้ลงไปค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็เทน้ำเต้าหู้ลงไปให้ท่วมมะขามเปียกของเราเลยค่ะ นี่ประมาณนี้แค่ก็พอนะคะ นี่นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากแช่นานแล้วก็ขี้เกียจรอนะคะ ก็นี่ค่ะเอาช้อนเนี่ยค่อยๆงัดให้มะขามเปียกเขาแตกๆออกมานะคะ ให้ละลายรวมกับน้ำเต้าหู้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เขาโดนพวกกรดผลไม้แล้วเขาก็จะมีความข้นๆขึ้นแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนสามารถใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราคั้นจนตัวมะขามเปียกเขาละลายดีแล้วนะคะเราก็เอามากรองอีกชั้นนึงค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะตัวมะขามเปียกนะคะ จะมีเปลือกอ่ะติดมาด้วยนะ ถ้าเกิดเราเผลอเอาไปใช้อะค่ะ โดยที่ไม่ได้กรองก่อนอ่ะก็อาจจะไปบาดผิวของเราได้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ตัวกระชอนนะคะ ถี่ๆแบบนี้เลย จะได้กรองให้แบบว่าเอาพวกตะกอนต่างๆออกไปให้หมดค่ะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้เนื้อครีมมะขามข้นๆแบบนี้มาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเราจะใส่ลงไปประมาณสองช้อนชานะคะ และสุดท้ายนะคะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ เกลือป่นเนี่ยใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะทุกคน นี่มนจะใส่ลงไปประมาณห้าช้อนชาค่ะ นี่เลย พอใส่เกลือลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราใส่เกลือแล้วก็คนเข้ากันดีแล้ว นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว ครีมพอกคอดำนะคะ แก้คอดำทำให้คอของเรากลับมาขาวนะคะ นี่เลยค่ะ พอทำเสร็จเราก็เก็บใส่กระปุกแบบนี้นะคะ จะได้สะอาดสะอ้านแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ เราก็เอาครีมที่เราทำขึ้นอันนี้นะคะ ไปพอกที่คอของเราเลยค่ะ พอกให้ทั่วๆ แล้วก็ใช้มือนะคะ ขัดๆบริเวณที่มีปัญหาคอดำหรือว่าบริเวณไหนนะคะ ที่มีขี้ไคลเยอะฝังลึกนะคะ ก็ใช้สูตรนี้เนี่ยค่ะ พอกลงไปเลยค่ะ หลังจากขัดขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอกทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้มนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสรรหามาทำเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ ส่วนใครมีปัญหาอะไรอยากให้มนหาวิธีแก้มาให้นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมนจะหาวิธีมาให้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ